สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก ข้าพเจ้าขอเบิกบุญเบิกมีณบ้านเลขที่
149ครับ
149
หมู่ 7
หมู่ 7บ้านอปพารวยและนาคีเบิกทรัพย์
ครับ
ขอเปิดบุญเบิกบารมีเบิกทรัพย์ในวันนี้ด้วยเถิด สาธุ นี่จุดเดียวเลย
มีธูปเสี่ยงทายไหม
อุทะกังวรังอาคัจฉันตุ ปาลิพุนชันตุสัพพทาหิตายะสุขายะสันติเทวามหิทธิกาเตปิอัมเหอนุรักขันตุอาโรคเน นะสุเขนะจะข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้แด่ พระ แม่น้อยธรณีภูมิสถานเทวดาน้อยใหญ่ภูมินาคราชทุกเผ่าทุกชนชั้นที่สถิตอยู่ในสวงวิมานสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่เอ่ยนามก็ดีและไม่ได้เอ่ยนามก็ดีข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเครื่องสักการะมีบายสีดอกไม้ธูปเทียนหลายหลากน้ำหวานหลากสีขนมมงคลหมากพลูบุหรี่และเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลและนานเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวจาจิตตังอะหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายวจาจิตตังอะหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายวจาจิตตังอะหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาราโภปิโยนาคะขันธปริตัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอะหังวันทานางพญานาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอะหังวันทานางพญานาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิตติยัมปิกายวาจาจิตตังอะหังวันทานางพญานาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิแม่ตันจะมหาราโภปิโยนาคะขันธปริตัง ดอกไม้นี่ดอกไม้ดีวิเศษดอกไม้เทพข้องสวรรค์ดอกหนึ่งถวายพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงภารีแม่หน่อยธรณีภูมิฤทธิ์แก่กาทั่วพื้นแผ่นดินดอกหนึ่งถวายพ่อพระอินทร์พระพรหมยมราชดอกหนึ่งถวายพระธาตุเกศแก้วจุลมณีดอกหนึ่งถวายไม้สีมหาโพธิ์ดอกหนึ่งถวายพระเจ้าโกอชันชัยดอกหนึ่งถวายพระศรีอริยะแม่ไตลงมาโปรดในภายหน้าอหังมิทุระโตอหังมิทุระทาสาธุ
สาธุสาธุ
ตัดลบ ตัดลบจุด
จุดธูปเสียงทาย
เสียง เสียง เส้น
เทียนดับแล้ว
เส้น
ผลไม้
ได้หมดได้หมดผลไม้ก็ได้
ผลไม้ก็ได้ครับ
อันนี้เสร็จแล้วเอา20 ดอกไปปักด้านนอกบ้านด้วย
ครับ
20 ดอก นับอีก20 ดอกไปปักบ้านเราตรงนี้ก็ได้ ที่บ้านเรา
เอากี่ดอกคะ
ปักข้าง
21
21 ดอก
21 ดอกไปปักข้างหน้า
หน้าบ้านก็ได้ ปักก่อน21 ดอก
ครับ นี่ก็จุดธูปเสียงทาย
จั่งใดอันโอ้ยย่าเพิ่นลงกะทันหัน
โอ้ยตาย
เป็นจั่งใดบ่ได้ตั้งตัวเลยลำอีกจักเพลงบ่สิได้ช่วง
อยู่ในโลกมิติอยู่ตอนนี้
ค่ะองค์ลงระหว่าง นั่งร่วมพิธีเนาะค่ะ
ไปไป
ค่ะ นี่คือตัวเลขที่ ตอนย่ามาลงไปเขียนมานะคะ37หรือว่าก็31ตีเอาเด้อพี่น้องค่ะ แล้วก็เลขน้ำตาเทียนตีเป็น973 573ค่ะ เลขธูปเป็น533ค่ะน้ำตาเทียนก็ตีเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ นั่งอีกบ่ นั่งอีกบ่
นั่นอีกบ่ได้แล้วเพิ่นสิว่า
เอาช่วง
อันเดอร์เลขก็ย่าเขียนไว้
สิหากตั้งแต่เจ๊โบลำอยู่พุ่นทางกั้นไว้สิหากบ่ไหวสิหากแล้วก็ออกหู
เป็นอาการสิหักบ่ ตั้งแต่เพลงแรกเลยบ่ค่ะ
แหละ
ควันออกหูเลย เคยเป็นบ่ค่ะน้องฝน
บ่ หูอื้อ
เอาตอนมาคือจังว่าฝันเห็นย่าเห็นปู่ไปเอิ้นบ่
ฝันสองเทื่อจ้ะ
อืมฝัน
ที่แรกว่าสิบ่มาก็เลยมา
ไปไหน
ย้าน
ค่ะเพิ่นไปนำเพิ่นว่าจังใดบ่ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดให้เห็นแบบ เป็นศาลเก่าเก่าศาลเก่าเก่าศาลไม้
อืม อืม
แล้วเป็นรูปปั้นแม่หญิงนั่งพับเพียบอยู่จ้ะ
อืม
แล้วบัดนี้ พอนั้นก็เลยยกมือไหว้ศาลยืนอยู่ข้างนอกเพราะว่าบ่มีธูปไปไหว้เพิ่นกับหมู่ คือว่าหมู่ไปนำกันสองคนน่ะได้ธูปไปไหว้เพิ่นไปนั่งไหว้เพิ่นบัดนี้ทางนี้
อืม
บ่หั้นบ่มีธูปนำหมู่ก็เลยยืนไหว้อยู่ข้างนอก บัดนี้เพิ่นก็เลยมาลงแล้วอยู่ดีๆก็ลำขึ้น ลำขึ้นก็แนมเห็นผู้หญิง รูปปั้นแม่หญิงคนนั้นน่ะเป็นคนอีหลีแหม
อืม
นั่งพับเพียบอยู่เทิงศาลน่ะ เป็นแม่หญิง
อืม
ผิวขาวแบบมีอายุ แบบก็ตกใจอยู่จ้ะแต่ว่าแล้วก็เลยอยู่ซื่อก็ลำขึ้นมาเอง ลำแล้วก็ ลำแล้วลำพอลำแล้วเบิดแรง เบิดแรงเลยเบิดแรงแล้วก็ พอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็แบบก็เมื่อยเบิดตัวแหมจ้ะ
อืม อันนี้คือฝัน
แม่นจ้ะความฝัน
บัดมาบัดเป็นอีหลีเนาะ เออนั่งซื่อๆกัน
แล้วฝันอีกคืนวานนี้ก็ฝัน
ไห้เนาะ
ว่าไอ้ผู้หญิงใส่สไบสีชมพู บอกว่า
บ่ทันได้เปิดบลูทูธ
คันอยากได้อันใดให้อธิษฐานขอเอาสิให้
อืม
อย่างหนึ่งสิให้พรข้อหนึ่ง
อืมเพิ่นว่า
เพิ่นว่าจั่งซั้น
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดน้องพิม
ก็คือมื้อนี้ก็ได้มา
แม่นจ้ะก็เลยว่า
เมื่อกี้ก็บ่ได้ตั้งหลักเลยเนาะค่ะเนาะ
โอ้ย <laughs> ว่าสิบ่รำจั่งใดก็สิบ่รำ
ค่ะเอา <laughs> ลำจนได้เนาะเบิ่งในไลฟ์สดเด้อค่ะ
เออว่าเจ้าของรำบ่เป็นน่ะนะจ้ะก็เลยบ่อยากรำ
อืม
พวกพี่เพิ่นก็บอกว่าให้ไปรำ
อืม
รำเปิดบารมีเจ้าของรำเปิดทรัพย์เจ้าของเพิ่นน่ะว่าทางนี้ก็เลยบ่อยากรำจั่งใดก็บ่อยากรำ
เพิ่น ก็เลยได้เพิ่นได้